วันนี้อยู่ในอัดอะไรดี อี พี หนึ่ง จริงๆควรเรียกเป็น part เพราะว่า เพราะก็ part อ่ะมันปกติผมก็เรียกว่า part อยู่แล้วแต่วันนี้เรียก อี พี เพื่อจะให้มัน เพราะว่าคล้องจองกับเอ่อ เรียกว่าอะไรคล้องจองกับคำว่า อัดอะไรดีแต่เพราะว่าอะไรดีมันคือไลฟ์ที่ผมจะเก็บเป็นสาเป็นส่วนตัวจนกว่าจะมีระบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบสมัครสมาชิกนะครับผม เอาเป็นว่านั่นแหละ สวัสดีครับ SonPia ครับแล้วกันนะวันนี้เกม Faith the Unholy Trinity เป็น part ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเรามาเล่น chapter สามกันนะครับผมเอาล่ะ ไปเริ่มมาเลยดีกว่ารอไม่ไหวแล้ว chapter สุดท้ายแล้ว ต่อไปมี secret อะไรค่อยว่ากันแต่ก็ไปเริ่มเลยดีกว่า chapter สาม อ่ามีโน้ตสี่สิบสี่อันแน่นอนว่าเก็บไม่ครบไม่อ่านแน่นอนนะฮะอุ๊ย อะไรอะโชนิเดิล for Dyna อันนี้เทอร์โบ โชนิเดิล เอาว่าเอาไปว่าค่อยมาเล่นทีหลังแล้วกันแต่เราขอเล่นแบบ ปีกกระตกเอ้ยปกติปีกกระตกเอ๊ะเมื่อกี้ติ๊กถูกคือผมเลือกอันนั้นไว้เออช่างแม่มัน อุ้ยแต่มันสีแสบตาจังอะ part เนี้ย September ยี่สิบเอ็ด หนึ่งเก้าแปดหกเอ้ยไม่มีเสียงอ๋อมันย้อนย้อนเวลาครับย้อนย้อน ย้อนย้อนปะวะ โอ้ อ๋อไม่ได้ย้อนนี่หว่า จะไม่จะไม่จำเป็นต้องบอกนายนะว่า แบบการเอกสารมันเป็นเรื่องความลับ โอเค มันขึ้นอยู่กับว่าเห็นอะไรระหว่างการไปแบบเยี่ยมครั้งที่แล้ว เราอาจจะได้อยู่ในคืนที่ยาวนานมากแน่ๆ นี่เป็นการไล่ผีล่าผีครั้งแรกหรือเปล่าไล่ผีเออใช่ครับ กลัวหรือเปล่า ไม่รู้ครับท่าน อืม that father to you จะแปลไงดีวะเนี่ย ฉันจะให้ฉันจะให้คำแนะนำนายสักหน่อยแล้วกันนะ ตามคำแนะนำของฉันนะเออ อืมอะไร อย่าเชื่อใจในสิ่งที่นายเห็นหรือนายได้ยินเด็ดขาด อืมก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ โอ้มาแล้ว เราเราช่วยเพื่อนได้หรือเปล่ามันมันเล่นไงนะผมลืมเอ้ยไม้กางเขนไม่มีเหรอผมกด spacebar ไม่ติดอ่ะ เอ๊ะบ้านคุ้นๆว่ะ บ้านคุ้นๆเอ้า นี่ไง สวัสดีครับคุณคุณและคุณนายมาตินอ่า นี่เป็นผู้ช่วยของผม Father Ward อ่าเราคือ Ward เราคือ john ward นะฮะเริ่มเลยไหมครับ อ๋อมันคือเหตุการณ์ในโน้ตของ chapter แรกที่มันบอกไว้ทุกคนน่าจะจำได้กันเนาะอุ้ยภาพชัดมาก มีความชัดรู้สึก ชัดแหละชัดเนาะภาพชัดใช่ไหม ถือด้านล่างนั่นเลยนั่นแหละเออกูอ่านไม่ทัน ไม่ต้องห่วงคุณมาติน อืม The Lord Servant อยู่นี่แล้ว Servant เนี่ยมัน เออไม่รู้แปลไงจริงว่า Servant แต่คือผมลืมแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะไม่ทันขอโทษผมรีบ เออลงก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ไม้กางเขนเลยยังไม่มีคอร์ส ไปผมต้องไปใช่ไหมผมจำได้ แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเปิดบทดูก่อนว่าบทเต็มๆคืออะไรบทไล่ผีที่ผมพูดประจำนะฮะ อ่านี่ไงบทบทเต็มแล้ว You will haunt this place in the name of the of the God นะจริงผมจะเรียกว่า of the Lord นะฮะ I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of the God. อ่ะกูลืมแน่มึงคอยดู เอาละต่อปึ๊บนั่นไง เอมี่แล้วแล้วมันไม่มีใครเข้ามาเลย เอมี่ เอมี่โรสหรือเปล่า อันนั้น อันนั้นโซนิก อันนั้น อันนั้น เออ อันนั้น เออ อันนั้นจากโซนิกนะฮะ ฮะฮะ How the fuck เออว่ะ ใช่ จริงๆ เราต้องมาห้องนี้ก่อน เอาแล้ว เอมี่เล่นเล่นตลกกูแล้ว ไอหุ่นนั้นกูจำได้ อันนี้มันคือย้อนเวลาไปเหตุการณ์ก่อนที่เราจะ เอ่มนั่นแหละ ก่อนเหตุการณ์ chapter แรกอีกนะฮะ มันคือย้อนเวลามา นั่นไง โอ้ เอมี่ โอ้โห ได้ปกเยอะใน part เนี้ย อันนี้ก็น่าเป็นปกได้เหมือนกัน สวัสดีเอมี่ เอมี่หรือเปล่า ได้ยินฉันไหมเอมี่ จริงมันควรไปเอาพ่อไหมพ่อหลวงพ่อเออ โหอันนี้อ่าน อันนี้อ่านไม่รู้เรื่องเลย โอ้ Jesus fucking Christ สวัสดีนะปวด โอ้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 เราฟันไห้ฟันไล่ฟันไล่ฟันไรอีกแล้วฟันไร again นี่ฟันไร again October ยี่สิบแปด หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ตุลาคมที่ยี่สิบแปด หนึ่งเก้าแปดเจ็ด สามวัน อะไรวะกว่าไม่ทันเลยเฮียว้าวยาว เพลงดัง เพลง เพลงไม่ดังไปใช่ไหมโอเค อ่านนะ เดี๋ยวเราอ่านได้อ่านได้อ่าน แล้วมาอ่านตรงนี้กันดีกว่า จอนเรามีเวลาไม่มากแล้วนะ เออโปรแฟนซับโบดเออเออใกล้ใกล้จะมาแล้วอ่ะพออาจอาจจะอาจไม่มั่นใจนะไอ้ Profane Profane Sabbath เนี่ย มันคือตัวด้านข้างจอหรือเปล่านะ ด้านข้างเกมนะ ไม่รู้ว่ามันว่า ถ้ามันถ้าเกิดปัญหาเนทและเจสันเนี่ย เขาจะเริ่มพิธีกรรมกัน แล้วก็จะเรียกปีศาจทั้งสี่ออกมาใช่ปะไม่ไม่ใช่ปีศาจทั้งสี่ดิฟอร์สอะ demon ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาเป็นว่า แต่พี่มีพลังแบบไม่สามารถอธิบายได้เลยกัน ชื่อของปีศาจคือมอลฟัสเออปีศาจไอ้ข้างเกมเนี่ยอาชื่อมอลฟัสเนาะตอนนี้กำลังทำงานเกี่ยวกับการแบบแบบค้นคว้าอยู่นะ discovering อะไรเงี้ยศึกษาค้นคว้าอยู่ที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเออฉันติดต่อนายให้เร็วที่สุดนะเอออีกครั้งนะให้เร็วที่สุดเลย เราต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาเราจะไม่ปล่อยให้เขาทำสิ่งที่ทำกับเอมี่เออ ผมอ่านผิดรีบแปลไปนะเพราะว่าไปต่อเลยดีกว่าเข้าได้ปะอันนี้ผมก็จะ กูจะไม่เข้าห้องนั้นอีกแล้ว อืม กูจะไม่เข้าไปเลยนะ มีแม่งเขียนแล้วนะครับ จดหมายอันที่สอง จอนฉันหาเนทกับเนธานไม่ได้อะ เดี๋ยวเนทกับเนธานที่อะไรเนทกับเจสันโอ้ย เนทกับเจ จริงๆเขาว่าเนธานอะ หรือว่าเนธานมันคือชื่อคนใช่ไหมเนทอะมันย่อมาจากเนธานอะไรทุกคน เออนั่นแหละหาเนทหรือแล้วกับเจหรือเจสันมาตินไม่เจอเลยนะอยู่อยู่ในระหว่างแบบ state foster care system ไม่มาจะแปลว่าไงนะ เอาเป็นว่ามันเป็นไปได้ที่แบบว่า หลังจากที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาแบบไปใช้ชีวิตอยู่แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนกับคนเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยคนแบบพวกอ่าเชื้อสายเดียวกันญาติญาติอะไรนะ relative เออนะฮะ relative พวกญาติญาติอะไรพวกนี้มั้งได้พยายามแบบหาอะไรก็ได้ให้ทำอะไรก็ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฉันทำได้แล้วกันนะระหว่างนั้นเนี่ยลองไปสำสำรวจที่คลินิกนิดนึงที่เอมี่ทำงานอยู่เราต้องหาสถานที่ที่พวกเขาจะ summon มัลฟัสขึ้นมาและหยุดและขัดขวางแผนของพวกเขา วายากอนดิโอสแปลว่าอะไรวะหลวงพ่อกาเซีย เอาละยังยังยังเรายังไม่ออกเรายังไม่ออก โอ้มีโนด ลืมไปแล้วเหรอว่าเดี๋ยวอะไรอะไรเออเฮียกูรู้แล้วขี้เกียจอ่าน ไปทางนี้ไม่เคยลงเว้ยขอลองหน่อย ขึ้นดีกว่าไม่น่ามีอะไรหรอก ผมไม่เคยลงไปเลยนะเอาจริง chapter ก่อนๆก็ไม่เคย คราวหลังต้องลองลงไปแล้วนะฮะทุกคน เอาล่ะไปเราออกจากบ้านเรากันดีกว่า ชึบคูบ้านโอ้โหเห็นรถละ กลับไหมออกไหมยังไม่ออก ลองเดินเล่นก่อน อ่า โอ้บ้านใครกันน่ะ เอาแล้วความขี้เผือกเกิดขึ้นในใจฉัน ดูทีวีอยู่ ใครวะ เขาดูอะไร ไปไม่ได้แล้วฮะติดแล้วฮะ งั้นนะว่าผมขึ้น ขึ้นไม่ได้ฮะติดครับโอเค ลงก็น่าจะไม่ได้เนาะลงก็น่าจะติดเหมือนกัน ขึ้นซะ ไม่ได้ติดโอเค ลองลงสิเผื่อลงได้แต่น่าจะลงไม่ได้คิดว่า จากการ สารนิสันนิษฐานสันนิษฐานของผมนะฮะ ไม่ได้จริงด้วย เราลองเดินมาทางนี้บ้างดีกว่านะครับ ได้ไหมอ้าวได้อันนี้บ้านใครกัน ส่องได้อีกไหมนะ ส่องได้โอ้นี่ดูทีวีเป็นครอบครัวเลยฮะ ครอบครัวเขาดูสุขสบายเนาะแล้วทำไมกูอยู่คนเดียวล่ะวะ เอ๊ะไม่สิ เขาครอบครัวเดียวกันหรือเปล่าบ้านตรงนู้นกับบ้านตรงนั้น เขาครอบครัวเดียวกันหรือเปล่าวะ แบบลูกคนหนึ่งแยกออกมาอะไรเงี้ยเออไม่รู้ นะไปดีกว่า ไม่มีพูดเลยด้วยอ้าวเร็ว โอ้นี่ไง มาแล้ว โอ้เป็นสภาพที่ เอ๊ะนั่นอะไรหนูนี่ หนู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 เมาส์ จิ๊เจ้า ไอคนแดงนั่นมันพยายามฆ่าเรา ตามมาถึงนี่เลยนะเนี่ย เหลือเชื่อจริงๆ แกยังไม่ตายโอ้ย แกยังไม่ตาย นี่ไม่ใช่ที่ของนายนะ ก็กูจะเข้าไอ้สัตว์ มึงทำไมวะ โอ้โหแม่งนี่มันยามม่วง Five Nights Freddy's วะเนี่ย Purple Guy วะ Five Nights Freddy's เรา อ่าเราอาจจะแอบเข้าได้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกสเตอร์ <laughs> แกสเตอร์นี่หว่า ทุกคนทุกคนรู้จักแกสเตอร์ไหม Undertale อะแกสเตอร์อะอุ้ยลืมบอก เร็วๆนี้มีซีรีส์มีจะทำจะมีว่ามีแผนว่าจะทำซีรีส์ Undertale นะเออ spoil spoil หน่อยนั่นมันแกสเตอร์เว้ยทุกคนแกสเตอร์ Undertale อ่ะเอ้ยคือกูก็คิดเล่นๆว่ากราฟิกเนี่ยจะมีพวกพวก Undertale reference อะไรพวกเนี้ยเสือกมีจริงนะเหี้ยแกสเตอร์นะโอ้โหกู เออเนี่ยหน้ายังใช่เลยแกสเตอร์คือเหมือนแบบเหมือนอะไม่ใช่แค่ reference นะเหมือนเหมือนเด้เลยอะ ภาคอะไรอะปลาเน่าเหรอหรืออ๋อนกตายมองไงเป็นปลาวะเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเราสามารถ ไม่ได้เหรอเราเราในนามของพระเจ้าไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร รู้จักใช่ไหม Undertale เออ แหละ เราลองเดินเดินไปก่อนเดี๋ยวนะ รอรถมาก่อนยังไม่อยากข้ามเดี๋ยวกูละเอียด อ่า เดี๋ยวกูกลายเป็นเนื้อบดไม่เอาไม่เอา เงี้ยว โอเคเอ๊ะ โอเคเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เหมือนแซนเลยว่ะแซนป่ะน่าจะแซนนะ อันนี้ เอส ซี พี เก้าเก้า เหมือนมากแต่ละอย่างดูดิ ขอนะอ่านอ่านอ่านคำไม่เขียนผมเห็นแล้วบางอย่าง in the in the balls in the ball แปลว่าอยู่ในลูกบอลนะฮะแต่ถ้าเกิดผมแปลอีกความหมายนึงคืออยู่ในกระปุก อ่าแอบเข้าได้นี่ โกโกวะโกโกวะบานา เอมีโน้ตมีรูปผมว่ารูปนะมันต้องมีอะไรบางอย่างทุกคนเชื่อไหม เนี่ยกูว่าละ บี ซี Face หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเออว่ากันไปสิบ สิบ พี เอ็ม ถึงหนึ่ง เอ เอ็ม สิบ พี เอ็ม เออนั่นแหละดึกๆถึงตีหนึ่งเออ โอ้ แจ้งให้ metal fan ทุกคนทราบนะบีอ๋อบิลบิลเซ่เฟสเนี่ยหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยเป็นเพลงร็อกเอออะไรอย่างงี้ ซึ่งจะตอนคืนวันศุกร์ Friday Night เนาะสิบ สิบ พี เอ็ม ถึง สอง เอ เอ็ม เอ้ยตีสองถึงตีสองนะฮะ featuring โดย When All Is Dead บดอนคอสคอปปั๊บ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 นั่นแหละขี้เกียจอ่านไอ้เหี้ยชื่อเพลงมั้งบางทีนะครับน่าจะชื่อเพลง หรือเปล่า อาจจะใช่นะฮะนั่นแหละ เอ ดี วี เอ ดี เอ็ม ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแปลว่าอะไรยังไงบ้าง แต่ก็ตามนั้นนะฮะ เอาละแต่ตำรวจกูกูรอดเว้ยกูผ่านมาได้ คุณรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง อ้าว เอาแล้วใครจ้องมองกู โอ้เฮ้ยเพลง เพลงนี้ เพลงคุ้นๆนะ ว้าว Jesus fucking Christ ไม่อยากอ่านเลยอ่ะแค่เขียนไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนความจำเฉยๆหลังจากที่ อ่า มาเยี่ยมเยียนเมื่อไม่กี่อาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ได้โปรดเก็บโต๊ะใต้โต๊ะมึงเนี่ย desk เนี่ยโต๊ะคุณให้สะอาดด้วยนะ เอ้ย tidy ไม่ใช่สะอาดดิ tidy tidy สะอาดปะวะจำไม่ได้แล้ว คนป่วยของเราเนี่ยต้องการให้รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยแบบรู้สึกว่าแบบรักษาแบบพวกสุขภาพพวกนี้แล้วนะเออจำไว้ว่าจุดขายของพวกเราคือทำความสะอาดไวแล้วก็เอ้ยสะอาดไว culture เนี่ยไม่ไม่ไม่ culture สักอย่างนะไม่มั่นใจว่าแปลว่าอะไรเนาะแต่
Courteous.
ก็นั่นแหละ อย่าตอบกับอะไรก็แล้วแต่จาก department หรือว่ากลุ่มแบบเขาเรียก department อะไรจากลืมคำว่า department วะหน่วยกับสุขภาพแล้วนี้เออคล้ายๆกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะกรมสาธารณสุขอะเอออะไรแบบนั้นนะฮะ ใช่ไหมไม่ไม่มั่นใจประมาณนั้นอะ Department of Health คือมันเกี่ยวกับพวกสุขภาพนะ ก่อนที่จะบอกให้ฉันรู้นะ แล้วก็อย่าลืมทิ้งข้อความไว้ด้วยนะไอ้ทิ้งข้อความไว้กับทิฟฟานี่โอเค เราเราไม่เราไม่แบบเราไม่แบบ เราไม่สามารถรับมือกับการเซอร์แบบ inspection เซอร์ไพรส์แบบการเซอร์ไพรส์แบบ inspection แบบเซอร์ไพรส์อะไม่มั่นใจว่าแปลว่าไงเหมือนกัน นั่นแหละ โทรมาหาฉันโดยตรงเลยนะ ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นนะ เออ จะได้อยู่จากคุณจากคุณนายมาติน เฮ้ย เอาวะเจอคุณนายมาตินแล้ว ผมแปลไม่มั่นใจแปลแปลถูกหรือเปล่ามีอย่างหนึ่งคือ ให้อย่าหาอย่ามองเจฟฟรีย์อืม นะฮะจำไว้ว่าแกรี่รัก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 คุณจบแฟกซ์เอาละเพลงเงียบไปแล้วถึงเวลาเดินเล่น ทุกคนรู้ไหมไอเตียงตรงกลางมันต้องมีอะไร แม่งไม่มีว่ะ เฮ้ย ในนามของพระเจ้าขอสายเจ้ากับบันทึกที่เจ้าจากมา นั่นแหละ โน้ตถึงตัวเอง ยาจะไม่หายไปไหนใน ไอ วี Drip Well ไม่มั่นใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะ Too weak อ่อนเกินไป คนป่วยของเราตื่นมา ตื่นมาก่อนที่จะเสร็จอะไรก่อน ก่อนที่แบบ การขั้นตอนอะไรจะเสร็จ จะช้าหรือเร็วกว่านี้ ก็จะได้รู้ว่าเขามีปัญหาเขา hallucination แปลว่าอะไรวะ นั่นแหละ มีปัญหาเดียวกัน มีมีแบบ มี hallucination เหมือนกัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาเป็นว่า ให้แนะนำว่าให้ concentrate หรือว่ามีสมาธิจดจ่อกับ injectable version เวอร์ชันที่สามารถจะ injectable ได้ inject ก็คือมันแบบ สามารถฉีดได้ใส่ได้เลย นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ โอ้ โอ้ ภาพ ภาพอัลตราซาวด์ ไม่ดีแน่ทุกคน ภาพสุดท้ายนั้นไม่ดีแน่ โอ้ ผมดูไม่ออกว่ะ แต่เพลงเงียบไปแล้วอะ ขอทุกฟังก่อนข้างหนึ่ง นั่นคือวิถีของฉัน เก้าอี้ชมพูนั้นมันเด่นดีเหลือเกิน ในนามของพระเจ้า ในนามของพระเจ้าในเอาไม่ได้เว้ย ชิบหายละ เชื่อไหมกูเก็บโคบาปุ๊บมันต้องมีอะไรสักอย่าง โอ้ย มีบางคน ทิ้งชะแลงไว้ตรงนี้ ไหนๆมึงคอยดูเก้าอี้ขยับชัวร์เชื่อไหม เฮ้ย ไม่ขยับว่ะ เหลือเชื่อจริงจังนะเนี่ย เหี้ย แต่เก้าอี้แม่งหลอนจริง แค่เก้าอี้เนี่ย เก้าอี้กราฟิกพิกเซลกูยังหลอนได้ กูจะเล่นเกมผีเกมอื่นได้ยังไงนะ โอ้ย กูเอ้ย แม่มึงตาย โอ้โห โอ้โห โดนลากอย่างนี้เลยอะ โอ้โห วิธีก็เป็นปกได้ ปกเยอะมาก อันนี้ปกเยอะมาก โอ้โห อิด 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 ออก คุณต้องออก คุณต้องออก ฉันต้องซ่อน เฮ้ย กูฉลาดพอ เอาเหี้ย ติด อู้ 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 เอ้ย มัน มันเห็นกูเร็ว มันเห็นกูเร็ว โชคดี อัก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้คำว่า keep อะไร out of sight สักอย่าง มันหมายถึงไอ้ตัวนี้บอกว่าให้ออกห่างๆ ให้มันอยู่ห่างๆตา ก็คือมันหมายถึงว่าอย่าให้มันเห็นเราหรือเปล่า เออวะ อาจจะใช่ โอเค ผมซ่อนละ จะต้องซ่อน กูซ่อนอยู่ไหมล่ะ เออ ออกมาทำไม กลับเข้าไป ไม่เห็นกูหรอก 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 แล้วคือกูมาอยู่อยู่มาอยู่สภาพนี้ได้ไงวะเนี่ย สงสัยนั่นน่ะ ไม่เห็นกูหรอก ไม่เห็น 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 ออกไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกออกไปไอ้สัตว์ออกไป ผมเดานะว่าอย่าให้ตัวเราตัวเราโผล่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 อยู่ในหน้าจอ คือมันไม่ได้บอกว่าระยะมองเห็นนี่เนี่ยเท่าไหร่แต่คือมันห้ามให้เราโผล่จากหน้าจอผมเดานะ โอเคไม่ใช่ละ ไปไปไปไวเลยไวเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้แล้วกูจะขึ้นมาอะไรตรงนั้นยังไงวะนะ ชิบหายละมันเห็นกู ฉันต้องซ่อนเราไม่ซ่อน เราจะขึ้น ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยมันเห็นกูแหละ เฮ้ยโชคดี เอาล่ะอย่างแรกคือรอมันมาแล้วมันจะขึ้นว่าฉันต้องซ่อน <laughs> ทำไมกูกูต้องทำเสียงนี้ทำเสียงแบบฉันต้องซ่อนน่ะ ฉันต้องซ่อน I need to hide กูโคตรชอบเลย ฉันต้องซ่อน เออตัวนี้มันตัวข้างเกมเปล่าวะเออวะกูสงสัยละ อาจจะไม่ใช่มั้งไม่น่าโผล่มาไวขนาดนี้เปล่ามันควรเป็น last boss ตัวใหญ่กว่านี้มันไม่น่าโผล่มาแบบนี้ น่าจะไม่ได้ตัวข้างเกมนะเฮ้ยจำไว้นะที่ผมหมายถึงไอ้ตัวข้างเกมคือไอ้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 สองข้าง ไอ้ภาพสองข้างนั่นนะเออนะฮะจำไว้เลย ลุงลุงลุงดุกดิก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 ดิกดิกแล้ว น่าจะลูกมันเออว่ะเอออันนี้น่าอันนี้น่าคิดอันนี้เป็นไปได้ ไอ้นี้ทูซ่อนไหมล่ะเนียนกิฟเลยนะเว้ยอย่างเงี้ย ไม่เห็นกูหรอก อย่าเดินอย่าเดินไปนู่นไปนู่นเลยอย่าเดินมาใกล้กว่านี้นะเออโอ้ย ใจจะวายจริงว่ะไอ้เหี้ย ฉันต้องซ่อน เออว่ะเออละเออว่ะไลฟ์ไออัดไปไลฟ์ฟังอันนี้ก็ดีเหมือนกันเว้ย มีคนช่วยคุยด้วยช่วยคิดอะไรอย่างงี้เออว่ะดีเว้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นใต้นี้วะเนี่ย คุณต้องมากับผมนะ Preacher คืออะไรวะ คุณตำรวจอย่าให้ผมจัดการเองคุณคุณคุณเดี๋ยวปืนจี้ผมผมกลัวแล้วผมขึ้นก็ได้ เอ๊ะ หน้าต่างแตก กูยังไม่ไปนะหรอกกูกูสำรวจ เอ๊ะคุณตำรวจ เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกัน มันแล้วแล้วตำรวจมันเข้ามาได้ไงวะมันรู้ได้ไงว่าเราเข้ามา ผมต้องการเอ่อแฉลงของคุณนะเออโอเคได้ ไม่มีปัญหาเฮ้ยกล้วย พระเจ้ามันเกิดอะไรมันคืออะไรวะน่ะ เฮ้ยผมผมช่วยได้คุณอะไรอะไรอะไร คุณตำรวจกระสุนทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะจริงก็น่าจะได้แล้วแต่คือมันยิงไม่โดนเฉย ตำรวจยิงให้โดนหน่อยดิวะในนามของพระเจ้าขอสายเจ้ากับบัณฑิตที่เจ้าจากมา อ้า ใครตายกูตายมันตายโอเคกูตายรู้เรื่องกัน มา ตำรวจยิงมัน โอ้ยิงโดนแล้วมันหนีว่ะ โอเค เฮ้ยชิบหายแล้วตำรวจยิงมันตำรวจ ในนามผมว่าอินเดียมตลอดไอ command you to go back where you came from let your soul return to the earth your body return to the dust เอ่ออ่าเออนั่นแหละลืมลืมลืมแล้วลืมแล้วมาหน้าต่างนู้นชัวร์ผมหลบก่อนเลย คุณตำรวจอย่าอย่า ยิงมันนั่นแหละนั่นแหละ ตาย <laughs> โอ้โหตายเลย อ่ะคุณตำรวจเอาเอา crowbar ผมไปเอาไม่ต้องผมงัดเอง เงี้ยว เงี้ยว ไม้กางเขน <laughs> ไม้กางเขนไม่ลูกตะกั่วใช่ เอ้ยใครมาเผารถคุณตำรวจในตัวแดงไงไอ้ที่มันหนูนี่มา ผมเหยียบหนูตายได้ไหมอุ้ย โอ้ต ว้าวคุณตำรวจกูไปเป็นซากอยู่กับนกละ เอ้ยแกตเตอร์กับแซดนายเห็นอะไรหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเหี้ยรถเฉียวหัวกู เฮ้ย เฮ้ยทำ ทำไมไม่ได้ปืนวะหยิบปืนตำรวจใจ ตกใจรถได้หยิบปืนตำรวจมายิงแม่งเลยหยิบปืนตำรวจมาแล้วแป้งแป้งแป้งภูมิเดวทิกเกอร์ Devil May Cry ฮะ Devil May Cry กูโดนไฟไหม้ตายไหม ไม่ไม่เนาะไม่เนาะโอเค อืม ผมผมออกได้ไหม ออกได้วะเอาว่ะ ขับรถไปไหนทีเนี้ย คำถามคือกูขับรถไปไหนกลับบ้านเหรอ กูกลับทำไมวะ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะถ้าเกิดกลับบ้านคือกูไม่รู้ทำอะไรต่อแล้วนะถ้ามึงกลับบ้าน โอ้ มีอีเวนต์ว่ะ ไอห้องประตูนั้นชัวร์ประตูประตูนั้นชัวร์ๆเลย เอาเฮ้ย โอ้ย กูตกใจเลย อย่ายืนอยู่ยังยืนอยู่นิ่งๆสิหลวงไอ พ่อหวาดอืมหยิบหนังสือแล้วก็ไล่คาถาไล่มนต์เลย โหโหคำศัพท์กูอ่านไม่ออกจริง โอ้นี่นี่ เฮ้ยโอ้กูต้องวิ่งไปเก็บหนังสือตลอดเวลาด้วยเอาว่ะถ้ากูไม่เก็บเป็นไร เอ็มไม่หลุดเหรอ อืมท่องท่องไบเบิลหนึ่งสอง <laughs> เฮ้ยกูชอบอ่ะกูชอบไอ้ท่านี้มากเลยนะ อือหือแปลไม่ออกแปลไม่ออกไม่แปลให้ด้วย เฮ้ยผมไปแล้วไม่รู้ผมโคตรชอบชอบท่าแบบนั้นเลยอะไอ้ท่าไอ้หน้าผากไอ้หน้าผากอกซ้ายขวาน่ะโคตรชอบเลยไหนไหนท่านะ นี่ นี่โคตรชอบแม่งเท่จัด แม่แม่ ออกไปพระพวกเขาออกไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวน่าจะทำให้พวกทำให้เขาแบบอินไอ้นั่นแหละ แบบหลอกล่อพวกเขาอะไรอย่างงี้คุณคุณมากับผมดีกว่า มากับเราทุกคนคุณมากับผม เชื่อไหมแม่งต้องมีคนตายตรงนี้ชัวร์ๆไม่ไม่ไอไอบาไอหลวงพ่อนั่นจะตายตรงนั้นผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ คุณอย่าดูเลยดีกว่ามันเป็นภาพที่ไม่น่ามอง ผมทำตาม quest รอเล่นรอบหน้าผมจะเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่มันต้องการอย่างเช่นบอกแค่ว่าไปไกลๆผมจะเดินเข้าใกล้กว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะฮะ คุณอยู่ที่นี่ดีแล้วครับ ไอตัวด้านล่างนั้นไม่ใช่ลูกสาวของคุณ เอ้ยไม่ใช่ลูกสาวของผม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 ดูผิดผมอ่านผิดขอโทษ ผมไม่รู้จะบอกคุณยังไงดี ผมต้องไปช่วยกับหลวงพ่อเอาเอาเอาเรด อืมอยู่นี่นะแล้วก็คอยสวดมนต์ให้เอมี่ด้วย ใช่ไหมลงไปหลวงพ่อแม่งตายเว้ย หลวงพ่อแม่งขาขาดแน่ๆหลวงพ่อกูต้องกลายเป็นเศษก้อนเนื้อแล้วชัวร์ๆเลยโคตรมั่นใจเลย ยังว่ะแต่รูปแต่หุ่นมันจะเปลี่ยนไปเว้ย นั่นกูว่าแล้ว เอามันไปแล้วช่วยเธอ ได้แล้วไม้กางเขนใน chapter แรก ไม่ต้องห่วงเลยเอมี่ฉันมาแล้ว ขอโทษนะ ผมขออนุญาตขัด mood ความ epic และความน่ากลัวในเวลาเดียวกันนะ นี่ผมผมนึกถึงเลยประโยคเมื่อกี้ ไม่ต้องห่วงแล้วนะเอมี่ทำไมน่ะเหรอเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะอ๋อไม่นะไอ้เหี้ยแม่ง My Hero Academia เลยอ๋อมาให้ <laughs> ฝันร้ายรอบที่สอง อ๋อคือเรากลับบ้านมานอนจากไอ้ตรงไปคลินิกเว้ยเออ ตุลาคมวันที่สิบเก้าสองวันจนกว่าจะถึงโพแฟนสปสปสสปาส เอาล่ะโห chapter เนี้ยเดือดแน่แต่ก็เป็นว่านะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆนะครับก่อนจะไปลืม like sub กำลังใจหมดกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม